ตัวเดียวพี่เห็นตัวเดียวข้างล่าง
มาแล้วมาเป็นกลุ่มเลยมาเป็นกลุ่มเลย
ตัว โอ้โหข้างๆข้างๆ อยู่ข้างๆเล่นไม่เป็น มอส มอส ระวังพี่
Chip terminal is almost ready.
ยิงแตกไปตัวนึง
ยังไม่หมดนะ
รู้สึกว่าได้ยินเสียงจากบนเขาอ่ะ
<coughs> ยังไม่หมดยังไม่หมดยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
Only two teams left.
เรียบร้อย แตกเลย
Getting close to victory.
มาแล้วมาแล้วใช่ผมเห็นแล้วบนหัว หน้าผมนี่หน้าผมนี่ ระวังระวังฝั่งโน้นมีทีด้วย
นี่อยู่หลังก้อนหินนี่ เล่น warp เล่น warp
ไล่ไล่
ข้างล่างเลยข้างล่างเลย
มอสเอาให้ตายมอส มอสเหรอ
เล่น warp
ปาปาทอสยังน็อก
Holographic
ขับรถมาตรงถนน บนเขา ระวังระวัง
เอามาแล้ว
สาหัสทางขวาสาหัสหลังหิน
โถมโถมขึ้นมาแล้ว เล่นล่างแยก
ระวังระวัง
บวก
ลงไปสองแล้วลงไปสองแล้ว บ้านหนึ่ง
โดน
โอ้ยโดนยิงมา เอาหน่อยเอาหน่อยหน้าผมตัวนึง สาหัสแล้ว อยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงไหน
นี่ตรงนี้แหละนี่ตรงนี้นี่ตัวนึงเนี่ยลงเลยสโนออก
จบไหม ก็ช้าเปล่า ช้าจะด้วยเข้าไป
เล่นดาบเล่นดาบ
Poltergeist is active.
เล่นหายตัวเลย
Holographic
เติม โอ เค
อาคม
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
มาเข้ามาข้างหลังเราจริงด้วย วิ่งไหม อยู่ในบ้านนะ
วิ่งวิ่งวิ่งมาวิ่ง แตกแตก
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
แตกแตกแตกแล้ว
ตายเลยตายเลยตายเลยอ๋อหลังเนินเหรอ
ทิศ 3 3ทิศ3 3 4นี้เลย
ใช่ 3 3 4
โล่งเหรอพี่
แตกหนึ่ง
อ้าวล่วง
อยู่นี้
เอาไหม
มีอยู่3ตัว มันน่าจะชุบกันได้นะ
กระตุก
ลองไปไฮ
โอ้ยโดนผลักพี่ มาหน่อยมาหน่อยสาหัสแล้ว เอาให้ตายให้ตายพี่เอา ให้ตาย
เหลืออีกตัว
โอเคโล่งผมเกิดแล้ว นั่งไปให้ถูก เก็บหมดเลยปะเนี่ย
ไม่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  ชุบเพื่อนอยู่
นั่งมานั่งมาสี่คนอ่ะพี่ มาสี่ รวมผมเลยเนี่ยนะมาสองมาสอง
ลงแล้วด้วยลงแล้วด้วย
ลงเลย
ลงเลยลง
ระวังนะพี่ อยู่ข้างอยู่ข้าง
The revived flight will arrive in 1 minute.
ระวังระวังใจเย็นใจเย็น
ตัวหนึ่งอยู่นู้น
เขาอยู่ไหนอีกตัวหนึ่งเนี่ย
เอ้ยอย่าย่อทำไมนู่นนู่นอยู่ตัวนู่น
Your teammate has been killed.
อยู่ล่าง
ถุงล่าง ไฮ
Get the dog tag.
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมา แล้ว
Return to the battle. Don't give up.
ตั้งมาตั้งนี่นะ
หมด
หมดไปดิ ระวังระวังระวังวงอยู่กับเราวงอยู่กับเรา
แตก
เอ้ยบัตตีเหรอ
แตกอีกหนึ่ง
ลงสอง เขาอยู่หลังเนินเนี่ยกลับตรงนู้น โอ้ไม่โดน
หมด
ยอมตายวงเลย
อ้าว
เขายอมตายวงยอมตายวง